สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องเสียงกันนะคะ โดยจะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวณัฐธิดามุ่งมาศ 2. นางสาวสุภาวีสายจันทร์ 3. นางสาวชนาภาชนะพันธ์ 4. นายณัฐสิทธิ์นครเมือง และดิฉันนางสาวสุชาดาอนุราค่ะ ค่ะ สงสัยไหมว่าทำไมแก้วจึงเกิดเสียงได้ วันนี้นะคะเราก็จะมีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องเสียงมาให้ชมกันนะคะสำหรับการทดลองนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดลองที่ง่าย ๆ หาได้ในครัวเรือนนะคะ ก็คือแก้วส่งเสียงนั่นเอง ถ้าถามว่าแก้วมันจะส่งเสียงได้ยังไง ก็สำหรับการทดลองนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีการทดลองแล้วก็มีการปรับเติมปรับแต่งอะไรเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์อย่างแรกนะคะ อย่างแรกเลยก็คือแก้วกระดาษค่ะ นี่ค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นแก้วกระดาษค่ะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือคลิปหนีบกระดาษค่ะ คลิปหนีบกระดาษอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามค่ะคือหลอดค่ะ ซึ่งอุปกรณ์3อย่างนี้นะคะ ก็คือ มันจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองนี้ค่ะ โดยวิธีการทำนะคะก็จะเริ่มจากที่เราหยิบแก้วขึ้นมาค่ะ หยิบแก้วใบเปล่าๆนี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเจาะรูให้มีขนาดเท่ากับหลอดนะคะ โดยเจาะรูอย่างนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่คลิปหนีบกระดาษเข้าไปในหลอดนะคะ ใส่คลิปหนีบกระดาษเข้าไปในหลอดแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสามารถทำให้หลอดเนี่ยสามารถยึดกับแก้วได้ โดยให้มันยึดได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับการทดลองอย่างแรกนะคะ ก็คือแก้วจะมีขนาดเท่ากันค่ะ แต่ว่าหลอดจะมีขนาดต่างกันนะคะ เราก็จะมีแก้วทั้งหมด3ใบด้วยกันค่ะ ใบแรก ใบที่2 แล้วก็ใบที่3นะคะ ค่ะ เรามาลองฟังเสียงของแก้วใบแรกกันดูนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใช้มือจุ่มน้ำนะคะ เพื่อหล่อลื่น หรือว่าทำให้เวลาที่เราดึง เวลาที่เราถูกับหลอดเนี่ย จะได้ทำให้สามารถ มันจะได้ทำให้ลื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาลองฟังเสียงกันเลยนะคะ สำหรับเสียงของใบแรกก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เรามาลองดูใบที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ใบที่2ก็รู้สึกว่ามันจะมีความทุ้มหรือว่าหนักมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูใบที่3กันเลยนะคะ จะเป็นหลอดที่สั้นที่สุดนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะยิ่งทุ้มกว่าเดิมนะคะ ใบแรกก็คือมันจะเล็กกว่าเพื่อนค่ะ แล้วก็ใบที่2มันก็จะมีความหนักขึ้นมาทุ้มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใบที่3ถึงแม้ว่าหลอดจะสั้น แต่ว่าเสียงเขาทุ้มกว่าเพื่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูฝั่งทางนี้เลยค่ะ การทดลองอันที่2ก็คือ ขนาดแก้วจะไม่เท่ากันค่ะ แต่ว่าขนาดหลอดจะเท่ากันนะคะ เรามาลองฟังเสียง แก้วใบแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะคือเสียงของแก้วใบแรกนะคะ ซึ่งขนาดหลอดจะยาวมากที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับแก้วใบที่2นะคะ ใบที่2รู้สึกว่ามันจะซอฟต์ๆจะเบาๆกว่าหน่อยนะคะ มันจะไม่หนักมากค่ะ แล้วก็ใบที่3คือแก้วสั้นที่สุดนะคะ ใบที่3เนี่ยเสียงของแก้วมันจะมีขนาดเล็กกว่าเพื่อนค่ะ นี่แหละค่ะคือเสียงของแก้วแต่ละชนิดนะคะ ค่ะ ซึ่งการทดลองนี้นะคะก็จะสามารถ สรุปได้ว่า เมื่อเราลูดนิ้วที่หลอดนะคะ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนค่ะ ซึ่งทำให้เกิดคลื่นเสียง โดยมีแก้วซึ่งมีช่องว่างตรงกลางนะคะทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังขึ้น แล้วก็ให้ก้องมากขึ้นนะคะ แล้วก็จากการที่คลื่นเสียงกระทบกับแก้วเนี่ย มันก็จะเกิดการสะท้อนกลับไปมาจนทำให้เกิดเสียงดังอยู่ในนั้นนานขึ้นด้วยค่ะ จากการทดลองนะคะก็สามารถสรุปได้ว่าเสียงเกิดจาก การสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดเป็นคลื่นเสียงแล้วเดินทางเข้าสู่หูของเรานะคะทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆค่ะ
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all About it when I see you again. When I see you again.
Yeah. Yup.
When I see you again, see you again.
Yup. Yeah.